สวัสดีมิตรแฟนเพจบาสเกตบอลทั่วโลกทุกท่านครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับพร้อมกับโปรแกรมการแข่งขันบาสเกตบอลโซนเอเชียในช่วงบ่ายนี้วันนี้วันเสาร์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนเชียร์บาสเกตบอลไปด้วยกันถึงแม้ว่าผลงานสองวันที่ผ่านมาวันละสี่คู่เนี่ยพลาดเป้าไปสามคู่เข้าหนึ่งคู่ทั้งสองวันนะครับเน้นไปที่สกอร์สูงซึ่งก็ไม่ค่อยสูงเลยนะครับสี่คู่เน้นสกอร์สูงสูงคู่เดียวครับต่ำสามคู่ก็ถือว่าโชคไม่ดีวันนี้มาแก้ตัวกันใหม่ครับไปเริ่มต้นกันที่บาสเกตบอลจากฟิลิปปินส์ครับ พี บี จี ครับ สิบหกนาฬิกาคอนเวิร์กไฟเบอร์เอ็กเซอร์พบกับซานมิเกลเบียเมนคู่นี้เชียร์ไปที่สกอร์สูงสองร้อยครับคู่ที่สอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบบารังไกจิเนบราซานมิเกลพบกับเมรันโกโบสคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับบารังไกจิเนบราซานมิเกลบวก หนึ่งจุดห้า และไปต่อกันด้วยอีกสองคู่จากลีกออสเตรเลีย เอ็น บี แอล คู่แรกเริ่มไวหน่อยนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบ คู่แรกเริ่มกันที่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีแคนส์ไทปันพบกับอเดไรเตอร์ติซิกคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับแคนไทปันบวกหกและคู่ที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาทัสเมเนียแจ็คจัมเปอร์สพบกับเมลเบิร์นยูไนเต็ดคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนครับเมลเบิร์นยูไนเต็ดลบหนึ่งและนี่ก็คือสี่คู่บาสเกตบอลทั่วโลกโซนเอเชียที่นำมาฝากทุกท่านขอให้มีความสุขสนุกกับการเชียร์บาสเกตบอลในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และขอให้สมหวังกับทีมที่เชียร์ทุกท่านครับ